ก็โอเค
เป็นไงคะพอเราได้ฟังในฉบับสมบูรณ์ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เป็นอะไรที่แบบ ตื้นตันดีใจ อาจารย์เดชาทำได้ออกมาได้สุดยอด
อืม
พูดก็พูดว่า เอ๊ะ ใช่ฉันจริงๆเหรอ
ใช่สิ
อืมใช่สิ
ใช่สิใช่สิ เพราะว่าฉันทั้งร้องไห้
เออ
คือไม่ได้บอกให้พี่นกได้ยินนะคะ
อืม
คือหนูแอบไปร้องไห้
คือมันเป็นความกดดันอะเนาะ
มันเป็นอะไรที่แบบทำไมมันทำยากอย่างนี้
อืม
แต่ละที่พี่บอกว่าเนี่ยพูดอย่างนี้ หนูก็พูดนะคะ แต่พี่บอกว่ามันไม่ใช่ ต้องพูดอย่างนี้
คือมันเหมือนมีอะไร
กดดันมาก
ที่มันติดขัดนิดๆหน่อย
มันนิดเดียวค่ะแค่นิดเดียวมันยังไม่ถึงยังได้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
เขายังได้อีกหนูก็ว่าหนูได้ก็พี่เขาก็มาปลอบใจเอออย่างนี้นะพีทนะ มันไม่ได้ง่ายๆนะ
อืม
เธอดูศิลปินมืออาชีพสิพี่เขาก็เปิดให้ดูนะดูขนาดของ
อืม
เขาดังๆเห็นไหมเขามืออาชีพเขายังเอาแล้วเอาอีกอันแล้วอันอีก
อืม
เรามันถือว่าเป็นน้องใหม่นะเรา
อืม
ยังไม่ถึงนะ เราต้องทำไปเรื่อยๆก็โอเคก็พี่เขาก็ให้กำลังใจ
อืม
พีทจะฮึดสู้อีก
อืม
แต่ขอแอบไปร้องไห้ก่อน
อาๆๆคือเข้าใจครับเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างของที่เราเป็นศิลปินใหม่ด้วยความใหม่กับการที่จะต้องเข้าห้องอัด
ใช่ค่ะ ใช่
ความใหม่กับการที่จะต้องมาเจอคนคุมร้อง
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแตกต่างกับก่อนหน้านี้ที่เรายืนร้องอยู่หน้าเวทีแล้วร้องเพลงของคนอื่น
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ไม่แต่เวลา
คือ
<laughs> อืม
เราฟังในฉบับสมบูรณ์ของเขาอะ
พีชจะเป็นคนเน้นในการรำของ
ค่ะ
อืม
อีสานนี่หนูจะรำประเภทโอประเภท รำทำนองนั้นทำนองนี้ได้แต่พีชจะร้องเพลงไม่เก่ง
อืม
อื
พีชจะร้องเพลงไม่เก่งค่ะ
ม
แต่เวลาเราฟังเราไม่รู้นะว่าเขาร้อง
จริง
อืม
ไม่เก่งเพราะเราฟังแล้วเราว่าเขาร้องเก่ง
ๆ ร้องเพลงไม่เก่งอย่าง ค่ะคืออย่างเพลง
อืม
อืม
ลูกทุ่งอินดี้
ค่ะ
อืม
วาไรตี้อย่างเงี้ยพี่จะไม่ถนัดเลยค่ะพี่จะมาแนวของหมอลำ
อืม
อืม
ล้วนๆเลยค่ะ
สายวัฒนธรรมอะว่ากันอย่างงั้น
ค่ะใช่คือแล้วตกมาปีนี้เริ่มวันที่3ตุลาออกพรรษาพีชเริ่มงานคือรำกลอนล้วนๆเลยค่ะ
อืม
ไม่รับ
3ตุลาก็อีกประมาณครึ่งเดือนนิดหน่อยอะ
ค่ะ2
อืม
อืมเออ
สัปดาห์นิดๆค่ะก็คือเริ่มวันที่3ตุลาก็คือรับเริ่มละค่ะ3
ค่ะ
4 5 9 10 11 12
เออ
ไปเรื่อยๆค่ะคือจะแต่ส่วนมากจะเป็นงานของหมอลำกลอนประยุกต์คือ
อื
อืม
จะ FC หนูจะประมาณ50ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ม อาๆๆๆ
<laughs> อย่างนี้คือวัยรุ่นจะซอฟต์มาหน่อย
สายติปหนัก อา50 ขึ้นคือสายติปหนักนะ
เออใส่นี้กำลังติป
<laughs> ค่ะ
เออ
สูงกำลังติปสูงดีแล้วลูก
กำลังซื้อสูง
คือกำลัง
รักษาไว้
<chuckles> เออ
คนที่มีเงินเดือนหน่อย
ไม่ อาก็คือพอฟังเสร็จทุกอย่างสมบูรณ์แบบออกมา
ค่ะ
พอใจในระดับไหนครับ
โอ้ย 100% เลยค่ะคือ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่พอใจที่สุดคือทีมงานอาจารย์เดชาทีมงานพี่นกลำดวนรู้สึกประทับใจมาก
อืม อืม
พี่เขาดูแลดี
อืม
อืม
พี่เขาดูแลพี่เขา เก็บรายละเอียดทุกอย่างอย่างห้องอัดเสียงอย่างนี้พี่เขาก็จะเก็บรายละเอียดใน
ครับ
ดนตรีอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
พี่เขาจะแบบเอาคุณภาพเน้นๆมีแต่หัว
อืม
อือฮึ
กะทิเราเลยรู้สึกแบบทำไมเราดีอย่างทำไมเราโชคดีอย่างนี้
เราโชคดีอย่างงี้อืม
อืม
พี่เขาอุตส่าห์ ให้เราอย่างเงี้ยแค่ศิลปินตัวเล็กๆแค่ศิลปินตามบ้านเนี่ยเอายกเราขึ้นมาถึงระดับนี้ทำไมเราโชคดีอย่างนี้
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเทปนี้ออกไปนะบอกเลยบรรดาแฟนคลับญี่ปุ่นนะจองคิวจะมาหาเธอแน่ๆ
อืม
อย่างน้อยๆเมื่อกี้มีทักมาคนหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะว่าเขาชอบนะคนญี่ปุ่น
อืม
เหรอคะอ๋อ
เขาชอบ การโชว์วัฒนธรรมในรูปแบบแบบเนี้ยอย่างที่เรา
อืม
อ๋อ
บอกว่าในยุคปัจจุบันจริงๆคุณผู้ชมเราไม่ได้เห็นวัฒนธรรมที่เป็นสายแบบ
<coughs>
อืม
เนี้ย
ค่ะ
น้อยมาก
สายวัฒนธรรมเข้มข้น
แล้วเขาก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะเขาไม่ได้อายุเยอะ
ถูก
ค่ะก็
รุ่นแบบ
ไม่ใช่รุ่นแม่
ไม่ใช่รุ่นแม่
อืม
<chuckles> ดีค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่ที่สืบสานวัฒนธรรม
ที่ ก็ส่วนมากก็
ค่ะ
หมอลำผู้ชายที่มาเช็คงานไปรำด้วยเขาบอกเจ้าภาพก็จะเน้นบอกว่าให้รำเก่งนะลูกให้สวยนะลูกเขาที่หนึ่งเลย
อืม
ยังไงยังไงยังไง
<laughs> ให้พีทมาที่หนึ่งเลย
ยังไงยังไงขอขยายความเออขยายความหน่อย
โชว์หน่อยดิ
คือหมอลำกร
เออ
ส่วนมากนะคะ
ครับ
เออๆ
จะมีอายุแล้วก็คือ
อืม
เออ
จะเก่งกลอนลำจะลำเกี้ยวลำ
อืม คือ
ลำรอลำลอง
กำรำได้หลากหลาย
ลำลองลำเตยลำวาดนั่นวาดนี่ตั้งเสีย
อืม อืม
ส่วนมากจะเป็นคนที่มีอายุแล้วก็คือประสบการณ์งานจะเยอะแล้ว
ครับผม
อืม
อืม
ก็ลำเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่พิษยังถือว่าเป็นวัย
โอ้โฮเขาใสๆเลยอะเขาใสๆเลย
อาคืออยู่ในวัยที่
ดูแล้ว
ต้อง
สวยงามสดชื่
อา
ค่ะก็
นสดชื่น <chuckles>
เราก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นจุดเด่น
อืม
ว่าเออแม่ขอแบบใสๆนะลูกแต่รำเพราะ
เออ
อืม
เออ
หน้าตาโอเคสวยใช้ได้อะไร
เออๆค่ะ
ทุกอย่างก็เลยพิษเขาก็พี่บ้างไหมวันนั้นวันนี้โอเคเราก็เลยเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งแต่ถ้าจะถามถึงหมอลำแนวหน้าก็พวกพี่มยุรีพวกที่ออกโซเชียล
อืม อืม อืม
อืมๆ
เยอะๆพวกนั้นที่เขาดังแล้วอะค่ะที่เขาดังแล้ว
อืมๆๆ อืม ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมอยากรู้ว่าที่บอกว่ามาเป็นอันดับหนึ่งของหมอลำรุ่นใหม่ที่รำสวยรำเพราะยังไงขอสักท่อน
อ๋อ <chuckles>
ขอสักหนึ่งกลอนรำ
อืมเอาเป็นลำเขาเรียกลำล่อง
อืม
ลำล่องลำลองจ้ะลำลองเขาเอิ้นลำลองเนาะค่ะ
อืม อืม
อ่า
เดี๋ยวๆๆแป๊บหนึ่งที่เราสามารถร้องได้กี่ลำเออ
<coughs> ก็
รำได้กี่ชนิด
แต่ส่วนมากของหมอลำกลอนมันก็จะมี ลำสุดสะแนน
อืม
ค่ะรุ่นสุดสะแนนไหว้ครู
อา
ไหว้ครูลำเกี้ยว
อา
ลำเกี้ยวลำเกี้ยวเสร็จก็มีลำล่อง
อา
ล่องนี่จะเป็นลำลองลำลองกับสิมีหลายประเภทลองหลายเรื่อง
อา อาก็ยังมีลงไปอีกหลายเอออา
ลอง ค่ะลองเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกินเรื่องศีลเรื่องทานเรื่องทุกข์เรื่องยาก
อืม เออ เออ เออ
แล้วก็แล้วช็อตเด็ดของหมอลำก็คือประมาณช่วง6 ทุ่มประมาณ6 ทุ่มเขาจะเรียก
เออ
ลองเอิ่นดวงวิญญาณ
อื
คือ
อื
ม
ไอ้หลักสำคัญหัวใจสำคัญของที่จ้างหมอลำไปคืออยากให้หมอลำนี่เรียกดวงวิญญาณของผู้ตาย
อื
มารับเอาส่วนกุศล
ม
โอ้
ใช่ค่ะตอน6 ทุ่มจะมีพิธีเอิ่นดวงวิญญาณ
อืม
ค่ะ เราก็ต้องส่วนมากทั้งหมอลำต้องได้ทุกคน
อืม
เพราะว่าต้องลำได้ต้องลำเอิ่นดวงวิญญาณได้
อืม อืม อืม
ค่ะก็จะเป็น ถ้าไปโซนโคราชสุรินทร์ศรีสะเกษอย่างเงี้ย
อืม
เขาน่ารักเจ้าภาพน่ารักมากคือก่อนจะลำผูกแขนค่ะผูกแขนหมอลำ
อืม อืม
อืม
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
มัดแล้วก็เอา
อืม
มัด
หมอนให้แล้วก็ลำเสร็จแล้วก็เหมือนบายศรีเหมือนสู่ขวัญรับขวัญเอาเป็นลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื มอืม อืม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 
อืม
มีความสุขมากแล้วก็บ่ฟ้อนแต่เคียงหัวค่ะ60 ขึ้นบ่ฟ้อนแต่เคียงหัว
เอาละเอาละภาษามา เริ่มงง <chuckles>
คือฟ้อนทุกคน
เออ
ลุกขึ้นฟ้อนทุกคนอายุ50ขึ้นในฟ้อนทุกคนแล้วเป็นอะไรที่มีความสุขไม่วุ่นวายไม่รีบไม่ร้อนไม่รีบเร่งเป็นอะไรที่แบบใจ
อืม อืม อืม
ไม่มีตีกันด้วย
สบาย ไม่มีตีกัน
เดี๋ยวหมอลำจะไปตีกันยังไง
แล้วก็
ใช่ไหนๆลูกโชว์ให้เราสดๆสัก
พวงมาลัยเหมือน
อ่ะขอสักลำหนึ่งขอสักลำ
หน่อยสิว่า ลำล่องใช่ไหม
ค่ะ เอาลำล่องของเอาก่อนใดดีเนาะ
เอาที่ว่าเพราะที่สุดที่ว่าฉันภูมิใจมากที่สุด
เอา ถ้างั้นเอาลำเกี้ยวแล้วกันนะคะลำเกี้ยวคืออาจจะเกี้ยวพาราสีกับหมอลำผู้ชาย
อ่า อืม
อุ้ยสอนเลยสอนหน่อย
อืม เอ้า
สอนหน่อย
ต้องมีกระดานไหมมาชี้บอกว่าเนี่ยต้องลงห้อง
อยากเรียนเดี๋ยวไปเรียนด้วยนะ อยากเกี้ยว
คือ
เออ
คือกลอนลำที่ใช้วางกลอนลำที่ลำแต่ละ
ครับ แต่ละประเภทแต่ละงาน
งานคือจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
เราจะเพราะว่าหมอลำผู้ชายขึ้นก่อน
อืม
อื
หมอลำผู้ชายขึ้นก่อนแล้วเขาจะวางหมากไปละ
ม
อืม
เขาจะวางหมากลำ ไหว้ครูเสร็จแล้วเขาก็จะประกาศศรัทธา
อืม อืม
ประกาศศรัทธาเขก็อาจจะลำเกี้ยวเราก่อน
อืม อ
พอเราจะลำทีหลังเราก็ต้องเกี่ยวเขาคืน
ื ม อื
ค่ะแต่ถ้าเขาไม่ลำเขากระจายกลอนลำเป็นประเภทเขาจะพูดเรื่องบุญอย่างเงี้ยเขาจะพูดเรื่องบุญเขาจะถามว่า
ม อืม
สุพิษนี่อยู่บ้านไหน
อืม
มีลูกมีผัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจำไว้พอเราจะลำ
อืม อืม โอ้โห
ชอบอ่ะ
ยิ่ง
พอ
ไม่มี
ฟัง
เราจะลำ
ลูกไม่มีผัว อยู่นครปฐม
เราก็ต้องลำตอบ
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าตกลงเนี่ยเป็นหมอลำหรือไปยิงกันเนี่ย
เออ
ต้องเก็บรายละเอียดคือแบบว่ายังกับสู้กัน
เขาเรียก ใช่ใช่
เออ
อ่ะสมม
ใช่
สนุกอ่ะสนุกอ่ะ
ติอ่ะนี่เป็นเจ๊ปุ๊ก เป็นนางฟ้าอยู่นครปฐมจะไปเกี้ยวหนุ่มอุบล อุบลไหมงวดนี้
อุบลอุบล
อุบลนะอุบลนะคนนี้อุบลนะ
อุบลอุบล
อันนี้อุบลโอ้หลายคนเนาะ
คนนี้อุบลนะ อืมสวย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 เลือกได้
คนนี้อยู่อุบล
อืม
<coughs> งั้นหนูจะ
อุบล
ลำเกี้ยวนะคะ
อยู่เขมราฐใช่ไหม
เออเออ
อ่า
ลำเกี้ยวค่ะ
อืม
ไม่มีแคน แม่นว่า นอชายละแม่นว่า นอชายเหลียวเห็นหน้าพ่อปานกล้าเห็นใคร
เดี๋ยวนะพิษ แป๊บหนึ่ง ตายตั้งแต่แมนวาขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้โห เมนบอ
อืมเห็นไหม
เมนบอ
ผิดคีย์แล้ว
เมนบอ
เห็นว่าหนอชายเหลียวเห็นหน้าพ่อปานกาเห็นไข่เหลียวเห็นหน้าพ่อปานกาเห็นไข่คือจังสองหน่วยแก้วแววกาหน่อยมานี้ในโลกนี้ในโลกนี้ที่หนึ่งเกินใครไผกะเมินตามองซองดูเมดแล้วบ่เห็นงามคือแก้วแววตาสีสง่าขวัญตาพอยอดสมัย ขวัญตาอีพอยอดสมัย
อืม
สีวิไลบ่สวยเด่นงามตาสีวิไลบ่สวยเด่นงามตาโอ้โออันนี้จะไม่มีใครเปรียบปาน
นี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วจะให้ทำยังไง อ่าเดี๋ยว
ไม่ใช่ฉันชอบอะไรหรือว่าการยักคิ้วหลิวตา
เออ นั่นแหละเขาถึงบอกว่ายั่ว
ก็จะแบบ โอ้เนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกล้องจับพี่เจนะแล้วเดี๋ยวพิษร้องนะรับรอง
ไม่ฉันได้ผิดฉันได้เป็นภาษาจีนไงชาลาวาอีนา
อืม อ่า อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละ
ชียาฮียา
อันนั้นเริ่มเป็นชาละวันชาละวันอะไรก็ไม่รู้
ว่ามาถนัดทางภาษาจีนภาษาจีนได้อยู่
เออ
เออเขาจะมีลูกเล่น
ใช่ค่ะใช่
อืม
น่ารักอ่ะมันดูแล้วน่ารักเนาะ
แล้วใช่ก็คือแบบเกี้ยวกันเราจะหยิกหูหยอกตาอะไร
อืม
อยากเป็นหมอลำอ่ะ
นิดๆหน่อยๆแล้วทีนี้พอ
อยากเป็นหมอลำหรืออยากเป็นภรรยาหมอลำ
อยากไปเกี้ยวหมอลำอยากไปเกี้ยวหมอลำแต่ฟังแล้วโอ้โหเรื่องเรียนร้องนี่ยากมาก
เออ เออ แนะนำเลยทำเหมือนบรรดาแม่แม่เนี่ย
แจกทิปอย่างเดียว
แจกทิปอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเออ
ค่ะ
เออดูสนุกเนาะ
ค่ะสนุกค่ะ
อืม
ค่ะ
มีความสุขมากพอได้ขึ้นเวทีเวทีไหนที่อาจารย์นักดนตรีแบบชำนาญงานมาก
เออ
เก่งมากอย่างเงี้ยถ้าพิชมีความสุขเหมือนแบบเขาเรียกว่า ครูขึ้นครู
อืม
พอครูได้ที่แล้วก็แบบหลับตาฟ้อนเลยค่ะทำไมมันมีความสุขอย่างงี้
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เขาทำอ่ะเราเห็นถึงความ จิตวิญญาณมันไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันมีความสุขไปกับสิ่งที่คุณร้องอ่ะ
มันมีความสุขมาก แล้วทีนี้
คือพอร้องเข้าบทดาวยั่วของตัวเองเริ่มรู้สึกว่าความที่กังวลหรือความตื่นเต้นทั้งหมดมันหายไป
อ่า หายหมดเลย
สามารถ
มันน่ารักมันดูเอาอย่างนี้อย่างพี่ไม่ใช่คนอีสาน
ใช่ อืม
ค่ะ
พี่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องในบางคำแต่เราสามารถสื่อสารกับสายตาของเขาลูก
ค่ะ ใช่
อืม
เล่นนี้แน่นอนที่สุดค่ะในความสามารถต่างๆที่เดินทางมาจนถึง
<clears throat>
จ้ะ
มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะอย่างนี้
คาดหวังยังไงบ้างกับการทำซิงเกิลแรกนี้
อืม
คาดหวังเหรอคะอืม
ค่ะ
ก็คือ ถามว่าคาดหวังไหมก็ในใจนะคะ
ค่ะ
หวังค่ะในใจก็ต้องหวังอยู่
เออ
อืม
แล้วค่ะในใจแต่จะได้
แค่ไหนเออ
แค่ไหนก็ขึ้นอยู่ความเมตตาของแฟ
อืม
<chuckles>
นๆล่ะค่ะ
อืม
แต่เราเชื่อนะว่าอย่างที่เราบอกว่าในปัจจุบันนี้ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขารอที่จะเสพผลงานในลักษณะนี้
ครับผม อืม
ค่ะก็
แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วย
ค่ะคือตอนนี้ก็คือทีมวงหมอลำวงต่างๆยังไม่ได้ออกงาน
อืม
คือจะเริ่มออกงานวันที่2-3ตุลาเป็นต้นไปก็คือเปิดวงออกพรรษาเจ้าภาพทำบุญแล้วก็มา
ครับ ครับ
อื
จ้างเราก็จะเริ่มคือในช่วงนี้ก็เลยจะเงียบหน่อยแต่จะซุ่มซ้อมกันละเพราะ
ม อืม
อืม
เตรียม
ว่าวันนี้ก็เพื่อนก็ทักมาบอกว่าเฮ้ย นี่พิชเดี๋ยวเพื่อนจะเอาเธอเพลงเธอขึ้นเปิดตัวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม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 
ก็มีความหวังแล้วได้สิเอาเลยจัดเต็มเลยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความหวังว่าเพลงเราน่าจะติดหูกับหลายๆหลายๆวงหลายๆทีมแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม อืม อืม
FC จะเป็น ผีเสื้อราตรี
อืม
พูดง่ายๆนะคะ ตรงๆก็คือ ทีม กระเทย
เอ
อื
ค่ะใช่
อหน้าฮ้าน
ทีมกระเทยจะ
ม
หน้าฮ้าน
ชอบมากในจังหวะของ
เออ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 
อาๆๆๆๆ
อย่างเงี้ยค่ะกระเทยไม่ชอบเด้าก็มีเป็นบางส่วนแต่ส่วนมากจะเป็นฟ้อน
อาๆๆๆ อืม
ไม่อย่างพี่มองอย่างนี้นะศาสตร์แบบเนี้ยโอเคแหละคนอีสานเขารู้จักอยู่แล้ว
ถูก
แต่การที่เขามาทำตรงเนี้ยพี่ก็คาดหวังให้คนภาคกลางอย่างเราเนี่ย
อืม
ได้เสพและสนุกไปกับผลงานแบบนี้บ้าง
อืม อืม
มันจะได้ครบไปทุกๆภาคให้เราได้รู้จัก
ค่ะ
ถูกต้องสุพีครับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆของซุปเปอร์ลูกทุ่งหรือแฟนๆของสุพีที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ค่ะยังไง
ครับผม
ค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวถือว่าเป็นศิลปินใหม่ ถือว่าเป็นศิลปินใหม่
ครับผม
ในทีมงานของพี่นกลำยองของอาจารย์เดชานะคะถือว่าเป็นน้องใหม่เลยค่ะถึงจะรำมานานแล้วก็ช่าง <laughs> ถือว่าเป็นน้องใหม่ค่ะยังไงก็ฝากสุพิศมรดกอีสานเรคคอร์ดนะคะ
อืม ครับ อืม
ผลงานก็ติดตามได้ในช่อง มรดกอีสานเรคคอร์ดค่ะเป็นช่องใน
ครับผม
YouTube นะคะแล้วก็ ทางเพจของพี่นกลำยองอย่างนี้ค่ะพี่เขาก็สนับสนุนเต็มที่ภูมิใจมากเลย
ค่ะ เออ
อืม
<laughs> แล้วก็พี่เดชาอาจารย์เดชาสาสงวนถ้ามีงานอะไรติดต่อก็ติดต่ออาจารย์ได้เบอร์โทรนะคะ084
ครับ
359 6311ค่ะติดต่ออาจารย์เดชาได้โดยตรงเลยนะคะ
อืม อืม ครับผมยังไงก็ตามนะฮะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับนักร้องสายวัฒนธรรมที่บอกได้ว่าปัจจุบันหาได้น้อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อืมน้อยจริงๆ
แล้วนะฮะ ถ้าเกิดหลุดจากรุ่นนี้ไปก็ต้องเป็นบรรดาแม่บรรเย็น <laughs> แม่บรรดาแม่ๆนั่นแหละฮะ
ใช
ค่ะ
่
นะฮะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราพักตรงนี้กันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า มาฟังเพลงสดๆกันบอกเลยว่าวันนี้พิเศษจริงๆมี2เพลงแล้วก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นกลอนลำพิเศษของวันนี้กลอนลำชื่ออะไรนะฮะ
กลอนลำเป็นผลงานเพลงแรกคือวอนปู่ย่านาคีแล้วก็เป็นกลอนลำพิเศษอีกกลอนหนึ่งคือลำพื้นค่ะเป็นลำพื้นเป็นการบอกถึงอย่าลืมอีสานบ้านเรานะ
ครับ อืม อืม
อืม
ประเพณีที่ดีงามในสมัยก่อน
ครับ
ค่ะ
สมัยนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะไม่อยากให้ลืมอะไรอย่างนี้ค่ะของแม่อุดมศิลป์ค่ะ
อืม ครับผมเดี๋ยวมาฟังกันสดๆกันครับว่าเสียงของสาวคนนี้กับลำสดๆโดยไม่มีดนตรีจะเพราะขนาดไหนพักกันสักครู่ครับ
อืม